ปิดหน้าปิดตา
สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เรามาที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะ เรามาเจอคุณลุงมาขายไอติมอยู่ศรีขอรภูมิแล้วนะคะทุกคน ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงอะไรนะคะ
ลุงพรเทพครับผม
ลุงพรเทพไอติมพันล้านนะคะทุกคนมาขายอยู่หลังสถานีศรีขอรภูมิแล้วนะคะ
ครับผม ตรงโรงเรียน
อ้าวแล้วก็สุรินทร์ไปไหนคะ
สุรินทร์ก็ยังขายอยู่ที่เดิมจ้า
ค่ะขายอยู่ที่เดิมเนาะ
จ้า
อ่า วันนี้มาเปิดตลาดศรีขอรภูมิละ
จ้า
โอเค ตลาดสุรินทร์มีคนขายกี่จุดนะ
สี่จุดจ้า
สี่จุดใช่ไหมคะโอ้โห วันนี้คุณลุงมามีอะไรมาบ้างอะโวคาโดเหมือนเดิม
มีเอาไว้เหมือนเดิมกะทิธัญพืชมีกะทิและธัญพืช
ธัญพืช แล้วก็ ก็
มะม่วงแล้วก็สตรอเบอรี่
มะม่วงนะคะ
ครับสตรอเบอรี่จะเป็นรสชาติอย่าง
อ๋อ อันนี้มีสตรอเบอรี่มาใหม่นะคะทุกคนนะคะ โอ้โห มาเรามามาเจอกันโลกกลมจริงๆลุงบอกว่าโลกกลมจริงๆ มาถึงศรีขอรภูมิดู เฮ้ยหนูก็อยากมาศรีขอรภูมิแล้ววันนี้ไม่รู้เป็นไร <laughs> โอ้โหแล้วก็เอ้าพูดอะไรบ้างไหมเปิดแมทก็ได้เปิดแมทก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ตักแล้ว
ใช่ เออก็ ก็ขอ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะที่ให้ความเมตตามาอุดหนุนอยู่ตลอดครับผมขอขอบคุณชาวสิงห์ขอรภูมิด้วยครับผม
อืม อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอเคนะคะ เป็นไอติมของคุณลุงลุง
ออกช่องรถไฟยี่สิบสามวันวันวันที่แปด
วันที่แปดลุงจะออกเวิร์กพอยต์ยี่สิบสาม
อ่า เวิร์คพอยต์ช่องยี่สิบสามคนปัญญาปันสุข
ปัญญาพันสุขนะคะ
เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์นจ้า
เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นไอติมลุงอะไรนะหนูก็ลืมละลุง
จ้า ลุงพรเทพจ้า
ลุงพรเทพพันล้านนะคะ ทุกคนจะออกในรายการ
ปัญญา
ปัญญาปันสุขเวลาวันวันที่แปดเวลาสิบเก้านาฬิกานะคะทุกคนก็
วันที่แปด มีโอกาสก็ฝากช่วยชมด้วย
ใช่ช่วยชมด้วยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี รับทำส่งทุกงานนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง แปด สาม หก หนึ่ง แปด ลุงมาเปิดสาขาอยู่ศรีขอรภูมินะคะเขาเปิดตลาดที่สุรินทร์เสร็จแล้ว
จ้า
ก็ให้ลูกๆบริหารจัดการอยู่ตรงนู้นลุงก็มาเปิดที่ศรีขอศรีขอนี้ได้สาขากันหรือยัง
ยังจ้า
อย่างเพิ่งมาได้หกวัน
จ้า
มีหน้าเอตวันอยากมาศรีขอก็เลย ไม่นึกว่าลุงพรเทพมาอยู่ตรงศรีขอรภูมินะคะสัตว์หลังสถานีรถไฟศรีขอรภูมินะคะ ลุงก็มีรสชาติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่ามีหลายรสชาติเพิ่มมาคือกะทิธัญพืช
อ๋อกะทิธัญพืชใช่ไหมคะ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพนะคะ ลุงพรเทพนะคะ ทุกคนว้าวมาอยู่ศรีขอรภูมินะคะ ไอติมของลุงพรเทพ ฉายาไอติม ร้อยล้านเลยนะคะทุกคนนี่นะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมสุรินทร์ของเรามาเปิดที่หลังสถานีศรีขอรภูมินะคะมาเป็นกำลังใจนะคะอุดหนุนมะม่วงกะทิธัญพืชอะวาคาโดและก็วันนี้มีสตรอเบอรี่นะคะมาให้แอดมินได้ชิมเลยนะคะขอบคุณคุณลุงพงเทพมากนะคะนะคะมาช่วยอุดหนุนกันนะคะอยู่หลังสถานีรถไฟศรีขอรภูมิฝั่งทิศตะวันออกนะคะลุง แล้วก็จะจอดตรงนี้อีก
ตลอดนะ
ตลอดละอ่าในสุรินทร์ให้พวกเขาจัดการไปละโอเคนะคะทุกคนเนาะขอบคุณคุณลุงพรเทพมากมาได้กินไอติมฟรีเลยนะคะวันนี้ ชิมนะคะทุกคนเนาะก็มาช่วยอุดหนุนนะคะไอติมคุณลุงพรเทพอย่าลืมไปติดตามช่องช่อง Workpoint ปัญญาปันสุขเวลา สิบเก้านาฬิกา
ที่แปด
วันที่แปดนะทุกคน
สภาเนี่ยแหละ
แปด
น่าจะถึง
แปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาช่อง Workpoint ในรายการปัญญาปันสุขนะคะลุงเนาะค่ะเป็นเป็นกำลังใจให้กับลุงพรเทพของเรานะคะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัว ลงไลฟ์ก่อนนะคะคุณลุงก็เฮงๆปังๆนะคะเจอกัน
โอเค
ทุกที่เลยนะคะ อยากมาสีขอจังเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ นะคะทุกคนโอเคนะคะเฮงๆปังๆนะคะคุณลุงขอบขอบคุณคุณลุงพรเทพมากนะคะที่อนุญาตให้เรารีวิวและก็แนะนำนะคะทุกคนนี่ในวันนี้นะคะสนใจก็
ครับ
ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง แปด สาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง แปด สาม หก หนึ่ง แปด ไอติมลุงพรเทพนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะช่อง Workpoint แปดพฤศจิกายนนะคะรายการปัญญาปันสุขนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุก คนที่ รับชมคลิปของเรานะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อๆไปนะคะขอบคุณลุงพรเทพมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ